ก็ขอกราบสวัสดีครับผมพบกับผม Nutzamid อีกตามเคย Path of Exile 2 เหมือนเดิม ตอนนี้ผมทำบิวใหม่ หรือแทบจะเกือบหมด แต่ว่าอุปกรณ์อะสามารถใช้ได้ ตอนนี้ผมทำบิวใหม่มาละ ก็คือ เอาเลือดมาเป็นโล่พลังงาน ซึ่งตอนนี้โล่ผมมีอยู่ 1,900 ถ้ารวมกับ passive stack อีกครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่อีกครึ่งหนึ่ง อีกเท่าตัวหนึ่ง ก็มีอยู่ประมาณ 3,000 กว่า 4,000 ประมาณ 4,000 ต้นๆ ถ้ารวม stack ทั้งหมดแล้ว ไอเทมอะไรมาใหม่ นี่ รองเท้า เพิ่มโล่ แล้วก็ถุงมือ 2 อย่างนี้ผมจะเอาไว้ใส่ตีบอสครับ ถุงมือก็คือว่าโบนัสความเสียหาย critical ของคุณเท่ากับ 300% สายนี้ใช้ความเร็ว projectile แล้วก็ อัตรา critical ด้วยนะ นี่แล้วมันก็ได้ความเร็วในการโจมตีด้วย ซึ่งมันจะปาไวขึ้น เกราะผมจะเพิ่มขึ้นถ้าผมเปลี่ยนรองเท้า รองเท้านี้ก็ยังไม่ขายทิ้งนะ ก็เก็บไว้เพื่อที่จะเอาไว้เคลียร์มอน เราจะได้ skill เน่าเสีย ซึ่ง skill เน่าเสียเนี่ยเราเอาไว้เคลียร์มอน เคลียร์มอน เคลียร์ beast เคลียร์อะไรก็ได้ คือเราเดินเสร็จศพก็จะระเบิด มันก็จะประมาณนี้ ส่วนเรื่อง passive ก็ยังเหมือนเดิม ปาขวดเพิ่ม damage พิษ แค่จะเปลี่ยนตรงนี้มานี่ เปลี่ยน node จากที่แบบว่าแรงจ๋าๆเลย แต่ว่าบางมาก จนตอนนี้ก็คือเลือดเหลือหนึ่งนะ แต่ว่า มันมีข้อดีอยู่ ผมก็ขึ้นมานี่เลย อันนี้พวกนี้ก็เป็นแบบความเร็วการเคลื่อนที่ อัตราการหลบหลีก มันมี node จำเป็นอยู่ นี่เพิ่มความเร็วการโจมตี 1% ต่อ DEX 15 หน่วย ซึ่งเราอัด DEX ได้เลย อันนี้ที่ผม ใช้ไปก็เพื่อที่จะเอา skill ผมจะมาอธิบาย passive แบบอันนี้ก็ GBL ก็ตามนั้นเลย ประมาณนี้ เพิ่มคีเพิ่มคีเพิ่มคีซึ่งพิษของเราอ่ะติดคีได้อยู่แล้ว อันนี้ก็จะได้ INT เพิ่ม มายาวมานี่ เพิ่มความเสียหายด้วยการโจมตีมือเปล่า ซึ่ง เราถือว่ามือเปล่านะ เพราะว่า เราอะ ปาขวด เราไม่ได้ใช้ธนูยิง แล้วขึ้นมานี่เลย damage chaos damage chaos อันนี้ก็เป็น damage พิษ เสริม damage พิษ ขึ้นมาถึงนี่ปุ๊บอ๋อถึง node นี้ ลดระยะเวลาของสถานะพิษ 25% เป้าหมายได้รับความเสียหายสถานะพิษของคุณเพิ่ม ก็คือว่าพิษเราจะติด stack ซึ่งมันจะแรงมาก พิษเราติด stack ได้ ขึ้นมานี่ มานี่ อันนี้เลยนี่ recharge พลังชีวิตแทนโล่พลังงาน การเติมพลังชีวิตจากขวด ก็คือเราจะได้โล่ ก็เหมือนปั๊มยา ปั๊มเลือด ปั๊มเลือดแล้วเราก็ได้โล่ อันนี้ก็เป็นเพิ่มเปอร์เซ็นต์โล่ สูงสุดสูงสุด ได้รับโล่พลังงานบวก1ต่ออัตราการหลบหลีก ซึ่ง node เราที่เราบอกอัพมากันอะ มันมีบวกไอ้นี่อยู่แล้วนี่ หลบหลีกเห็นปะ หลบหลีกเคลื่อนที่หลบหลีก เนี่ย ซึ่ง มันจะมา มันจะมีผลกับตัวนี้ด้วย เราก็ขึ้นมาเลย เพิ่มโอกาสคีนี่ คีก็คือคีเน้นๆอ่ะ อัพ Chaos ให้เต็ม node Chaos อันนี้ เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด พลังชีวิตสูงสุดกลายเป็น1แต่ว่า ได้รับความเสียหายไม่ได้รับความเสียหาย Chaos เลย ซึ่ง ถามว่า เลือดเหลือ1มันดีเหรอ แต่ถ้าเทียบกับว่าคุณไม่โดนความเสียหาย Chaos เลยอ่ะ คุณ จะไม่ต้องทำไอ้นี่เลย คุณไม่ต้องทำต้าน Chaos เลย คุณทำแค่ต้าน3ธาตุ ทำแค่ต้าน3ธาตุพอ อันนี้ผมโดน debuff ลดธาตุ ทำแค่ต้าน3ธาตุพอให้มัน75จะได้ต้าน โอเค ซึ่งคุณไม่ต้องทำ damage Chaos การเดิน beast คุณจะง่ายมากเลย เพราะว่าบอส beast ไอ้พวกมอน rare ของ beast อะ มอน rare ของ beast อะส่วนมากจะ skill มันจะเป็น Chaos ซึ่งเราจะไม่โดน damage จากตรงนั้นเลย กลิ้งหลบดีๆ พยายามไอ้ระวังไอ้พวกแบบ skill ชิป อันนี้ก็ได้ INT node INT ขึ้นมาเอา INT ตรงนี้ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองไอ้นี่ที่เหลือเราจะได้เอาไปลง DEX อันนี้ก็ได้โล่พลังงานเพิ่มขึ้นอีก ก็ลงมายาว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 วันนี้ มาปลดลูจีเบลยัดเข้าไป แล้วอันที่เราต้องอัพเลยก็คือนี่ แต่เวลผมยังไม่ถึงนะ ขาดอีก2เวล นี่ นี่ แล้วก็มา node นี้ ก็จะเพิ่มโล่ไปอีก แต่ลดพลังชีวิต 10% แต่ว่า เราไม่มีอะไรให้ลดแล้วไง เราเอาโล่ไปเป็นเลือดแล้ว ไฮไลท์เลยที่ผมบอกก็คือว่า เนี่ย คุณไม่โดนความเสียหาย Chaos อะ ซึ่งมันดีมากๆ มันก็ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ ขึ้นมานี่ นี่นี่นี่โอเค มาพูดถึง skill ที่อัปเดตเข้ามาก็คือ เน่าเสียผมก็จะใช้เป็นนี่ เน่าเสียที่ skill ที่มาจากรองเท้า skill ที่เสริมมีพื้นที่ส่งผลเพิ่มขึ้นกว้างขึ้น อันนี้เป้าหมายได้รับผลจากสถานะพิษจาก skill ที่เสริม พิษ stack damage พิษเบาลงแต่ stack เวทที่เสริมเกิดซ้ำ ก็คือว่าพิษแตกซ้ำได้อะ skill ที่เสริมสร้างความเสียหายปะทะลดลง แต่เพิ่มจำนวนของค่าพิษ ก็คือว่าตอนปะทะ damage เบา แต่พออยู่ไปเรื่อยๆ damage โคตรแรง skill ขวดผมก็ปรับใหม่เป็น skill ที่เสริมสร้างความเสียหายลดลง 20% แต่ว่าจะเพิ่ม ก็คือว่าเอาออกก็ปาลูกเดียว เนี่ย ใส่ 3 ลูก เห็นปะ damage มันลดลง แต่ว่าถ้าเทียบกับจำนวนขวดที่มันเพิ่มขึ้นมา 2 ขวดอ่ะ มันแรงขึ้นอยู่แล้ว เลเวลของ skill Chaos เสริม เพิ่ม level skill นี้อีก การโจมตีเสริมนำความเสียหาย 25% ไปเป็น Chaos ก็คือ buff ให้แรงไปอีก skill ที่เสริมมีความเร็วในการโจมตี มันจะทำให้เราปาไวขึ้น และดูสุดท้ายที่ผมใส่ก็คือ skill ที่เสริมสร้างความเสียหายการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 25% ต่อศัตรูที่อยู่ในระยะ 1 เมตร ก็คือว่าบอสอยู่ตรงนี้ เราเดินปาอัด วิ่งรอบหลบกลิ้งหลบกลิ้งหลบ ก็คือยังไงก็แรงจ๋า skill นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ลดเกราะ Chaos เอาไว้ burst บอส เพิ่มผลคำสาปจาก 33% ก็จะเป็น 40 เท่าไหร่ไม่รู้ 40 หน่อยๆ 40 หน่อยๆเปอร์เซ็นต์ เขตคำสาปจาก skill ที่เสริมปะทุมีเวลาลดลง 30 นาที ปะทุไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่บิวเข้ามาอย่างเงี้ยผมไปเอาบิวเมืองนอกมาเล่นเนาะ แล้วก็ไอ้นี่ skill น้ำแข็ง นี่ ถามว่ามันดียังไง มันก็แค่ skill น้ำแข็งใช่ปะสร้างความเสียหายน้ำแข็ง 40-60 ยิง projectile สะเก็ดออกเป็นเปลว 8 ลูก เพื่อ projectile ถึงปลายทาง mod ที่ส่งผลจำนวน projectile ส่งผลต่อเกลียวสุดท้าย เพียงเท่านั้นสร้างสถานะแพ้ critical ซึ่งจะทำให้ไอ้มอนที่ติดสถานะเนี้ยมันจะโดนขี้แบบหนักมากคือแบบโดนขี้เราแบบจ๋าๆขี้เต็มๆเราอะสร้างสถานะเหี่ยวเฉาคงอยู่สิวิเหี่ยวเฉานี่ ถ้าไม่แน่ใจเหี่ยวเฉานี่เหมือนจะเป็นลบ damage นะ เวทที่เสริมจะได้ผลึก 1 ระดับทุกๆ 200 ของเวลาไล่สูงสุด 2 ระดับ เวทที่เสริมปลดปล่อยผลึกเมื่ออะไรอะช่างมันเถอะ สร้างความเสียหายลดลงแต่ว่ามันเหมือนแบบมีโอกาสเหมือนมันจะเยอะขึ้นหรือเปล่าประมาณนั้นอะ skill ที่เสริมมีระยะเวลาการส่งผลของ skill เพิ่มขึ้นอีกก็คือว่ามันจะไกลขึ้นก่อนที่มันจะหมด มันจะไปไกลขึ้น อันสุดท้าย มีค่าใช้งานก็คือใช้ mana น้อยลง มันเปลือง mana เหมือนกัน ใส่แล้วก็คือลดลง 40% เลย ที่เหลือก็จะเป็น passive skill ก็มีนี่ เป็น skill เก็บ stack ได้รับ 1 stack ทุกๆ 1.3 วินาที เพิ่มอัตราการหลบหลีกอีก 19% ต่อจำนวน stack คือกิน stack ทั้งหมดเมื่อถูกปะทะด้วยการโจมตีประชิด เพื่อ trigger พลังกระแสลม ก็คือว่า buff มันได้ 3 stack 3 stack stack 3 stack stack ละ 19% คือถ้ามันเก็บครบ 3 stack คุณก็จะได้อยู่เอา 19 ไปคูณ 3 ไปก็คือจะได้หลบหลีกเพิ่มขึ้น แล้วก็ใส่ mod นี้ ถ้าถูกปะทะ มันมีโอกาสทำให้มอนอะติดตาบอด ก็คือตีเราไม่โดน กลางวง ซึ่งข้อดีก็คือว่าดีมากอะก็คือว่าดีในระดับหนึ่งเลย ก็คือถ้ามอนตีเราไม่โดน สมมุติว่าตอนเราแบบโดนมอนลุมเงี้ย โดนมอนแบบ spawn อัดลุมรอบตัว คุณก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดเยอะขึ้น การโจมตีที่เสริมสร้างสถานะขาหัก ก็คือว่าตอนมันระเบิดปุ๊บ ไม่ใช่แค่ตาบอด ก็จะติดขาหักด้วย ก็จะเดินช้าไปอีกเพิ่มอัตราการฟื้นฟู mana 30% ขณะที่ skill เสริมทำงานอยู่ ก็คือ ถ้าสมมุติว่า mana เราหมด เราถูกมอนปะทะ ไอ้พวกนี้ทำงานละ passive พวกนี้ ไอ้นี่ก็จะเด้ง เราก็ได้ mana 30% ได้ mana หรือเปล่า ฟื้นฟู mana 30% ขณะที่ skill เสริมทำงานอยู่ ใช่ 30% เลย แล้วอีกอันก็คือระบำวิญญาณ skill ที่เสริมมีระยะเวลาการส่งผลของ skill ลดลง 30% อันนี้ใส่ลดลงนะ มีระยะเวลา 3.35 วินาที ระหว่างการได้รับสถานะห่อวิญญาณแต่ละครั้ง เมื่อถูกปะทะจะกลืนกินสถานะห่อวิญญาณ 1 ชิ้นเพื่อเติมโล่ ก็คือว่าเหมือนจะว่าไงอ่ะ สมมุติว่าแบบเราถูกปะทะหนักๆใช่ปะแล้วโล่เราเหลือน้อยเงี้ย มันก็จะกิน stack วิญญาณไป แล้วมันก็จะเอามาเด้งโล่เรา ก็คือกันเหนียว ให้ตายยากไปอีก ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skill ขวด อันนี้ผมยังไม่ได้ไอ้นี่ผมยังใช้ไม่ได้นะ skill ขวดก็เดี๋ยวมันต้องใส่อะไรวะ skill ขวดเลยก็คือว่ามันจะเพิ่มอัตราการเพิ่มของขวด แล้วก็เพิ่มเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อัตราการรีขวดอ่ะ ซึ่งสายเราอ่ะ สายปาขวดเนี่ย มันใช้ stack อย่างเดียวทีละ3 3 3ในการปาขวดแต่ละที ไม่ลดเลยวะ อ๋อลดแล้วนี่ไง78ชาร์จ 78 ชาร์จ เดี๋ยวก็รอแป๊บนึงมันก็เด้งขึ้นเอง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับบิวใหม่ของไอ้ธนูนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลองเดินฟาร์มให้ดูแล้วกัน โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ